Maintenance Service in หนึ่ง day or สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถึงวันที่ต้องนำรถเข้าเช็คระยะ ห้าพัน กิโลเมตร หรือ สาม เดือน เราออกรถ ยี่สิบสาม ธันวา สองห้าหกห้า วันนี้ครบวันครับ แต่บางท่านอาจจะครบระยะไปแล้ว ของเราครบวัน ระยะก็ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร เกือบครบ ห้าพัน เหมือนกันครับ เอารถเข้าเช็คเนี่ย แนะนำให้โทรจองคิวกับทางศูนย์เขาล่วงหน้าประมาณสักหนึ่งวันนะครับ วันนี้จะทำหลักๆก็มีเช็คระยะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเช็คอะไรบ้าง และค่าใช้จ่ายจะมีอะไรบ้าง เท่าไหร่บ้าง ส่วนต่อมาก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไมล์ให้เป็นมาตรฐาน WLTP นะครับ ระยะทางจาก สี่ร้อยแปดสิบ น่าจะเหลือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เขาบอกว่าจะคำนวณระยะทางได้แม่นขึ้น เท่าที่สอบถามมากับน้องเซลล์เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าๆสามคือเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนป้ายขาวครับ จริงๆป้ายขาวเราได้ตั้งนานแล้วแหละ จนวันนี้ได้เข้าศูนย์ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนเลยป้ายขาวนะครับ และก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆท่านที่ใช้รถไฟฟ้าไม่ทราบ เดี๋ยวเราค่อยบอกกัน มันสำคัญเหมือนกันครับ ควรจะทำ เดี๋ยวผมบอกทีหลังครับ นี่เดี๋ยวเราไปที่ศูนย์ บี วาย ดี ซี จี รามคำแหงนะครับ เรานัดบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงนิดๆแล้ว ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เช็คอะไรบ้าง และค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ ครับผม ตอนนี้มาถึงศูนย์แล้วนะครับ บี วาย ดี ซี จี รามคำแหงครับผม ไม่รวม สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร จาก เก้าสิบ วันก็จะตกวันละ ห้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็เป็นการใช้งานทั่วๆไป หลายๆท่านก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราวิ่งไปที่ทำงาน มีไกลสุดก็เป็นราชบุรีครับ
นี่คือห้องรับรองลูกค้านะครับของ บี วาย ดี ซี จี รามคำแหง น้ำนมขนม เยอะแยะเลย ขนมคุกกี้บะหมี่กึ่งโจ๊ก ขนมห่อขนมปัง กาแฟซอง โอวัลตินไมโล มีกาแฟสดด้วย นะครับกว้างขวางโอ่โถงนั่งสบายครับ น้องพนักงานแจ้งว่าใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมีให้เห็น ส่วน service ของเขา ศูนย์นี้ มาตรฐานดีมาตรฐานสูงนะครับ เนื่องจากเป็นศูนย์ที่ขาย Mazda มาก่อน และเปลี่ยนจาก Mazda เป็น บี ว๊าย ดี ครับ แต่เรายังไม่เข้าไปนะครับ ยังจอดอยู่ที่เดิม ได้ทะเบียนขาวเรียบร้อยแล้ว เสียภาษีเรียบร้อยครับ ปีนี้เสียไป สองร้อยหกสิบบาทครับ
เรียบร้อยเปลี่ยนมาตรฐานระยะทางเป็น WLTP เรียบร้อย จาก สองร้อยเจ็ดสิบแปด เปลี่ยนแล้วเหลือ สองร้อยสี่สิบสอง โดยประมาณ ค่าเปลี่ยน สองร้อยแปดบาทจุด หกสิบห้า สตางค์ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายการอื่นๆ ว่าวันนี้เราเช็คอะไรไปบ้างครับ เราใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีจริงๆครับ รถเราไม่ได้ล้างเพราะเราเพิ่งล้างมา เช็คระยะ ห้าพัน กิโลเมตร ตามรายการนี้เลยนะ การขันน็อตช่วงล่าง ขาแป้นเบรก ผ้าเบรก จานเบรก พวงมาลัย เพลาขับ ลูกหมาก ช่วงล่างหน้าหลัง ลมยาง ศูนย์ล้อหน้าหลัง สลับยาง บานประตู ลูกปืนล้อ สารหล่อเย็น ความชื้น ระดับน้ำมันเบรก ข้อผิดพลาดของควบคุม เคสแบตเตอรี่ การรั่วของระบบขับเคลื่อน การหลวมของชุดสายไฟ ความเสียหายของแบต ทำความสะอาดช่องชาร์จ แอร์ ไฟรอบคัน ไฟหน้า ไฟสูงอัตโนมัติ ความยึดแน่นระบบบังคับเลี้ยว และสิ่งแปลกปลอม ชุดสายไฟขั้วต่อ การผุกร่อนของ อี พี เอส การผุกร่อนของมอเตอร์ อี พี เอส ตรวจสอบอัปเดตซอฟต์แวร์ ระบบไฟฟ้าแรงสูงทั้งหมด การปัดน้ำฝนและใบปัดน้ำฝน ทั้งหมดนี้ฟรี ส่วนที่เสียตังค์ก็คือเปลี่ยนจาก ค่าไมล์จาก NEDC เป็น WLTP เสียไป สองร้อยแปด บาท นี้รวมแวตแล้ว สองร้อยแปด บาท นี่ครับราคานี้ สองร้อยแปด บาท เท่ากับว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายก็คือ สองร้อยแปด บาท หกสิบห้า สตางค์
เรามาทิ้งท้ายกันที่ สมุดบันทึกการบำรุงรักษานะครับ เขาก็จะบันทึก การเข้าบำรุงรักษานะครับ วันนี้ ยี่สิบสาม เดือนสาม ก็จะมีรายการต่างๆ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน สองหมื่น กิโลนะครับ ครั้งนี้เขายังไม่ได้ทบ สองหมื่น เข้าไป จาก สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จะนัดครั้งต่อไปที่ สองศูนย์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  หรือ หนึ่ง ปีจากที่ออกรถครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันปลายปีนี้นะครับ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง ครับ เจอกันอีกทีปลายปีเลยครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำคืออะไร รอติดตามดูนะครับ